สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะลูกค้ากลับมาพบกับแหม่มอีกเช่นเคยเลยนะคะ ลูกค้าวันนี้ค่ะแหม่มอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะสำนักงานใหญ่ค่ะที่เสรีไทย 68 นะคะ ลูกค้าวันนี้แหม่มจะพามาพบกับรถนี้เลยค่ะ เป็น Honda Civic ค่ะ 1.8e นะคะ ปี 2018 นะมาบอกเลยไมล์อยู่แค่ 94,000 เท่านั้นนะคะ ลูกค้าเป็นสีดำรถเพิ่งเข้ามาเลยนะคะ ลูกค้าใครช้าอดเลยนะคะ มาบอกเลยว่ารถคันนี้นะคะ ลูกค้าขอให้ลูกค้ามีรายได้ 24,000 บาท ก็สามารถซื้อรถคันนี้ได้แล้วนะคะ รถสวยไมล์น้อยนะคะ ลูกค้าเครดิตดีจัดไปเลยนะคะ ออกรถไม่ต้องใช้งบดาวน์นะคะ ลูกค้าดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ 2.79 เท่านั้นนะคะ ลูกค้าเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ เดี๋ยวแหม่มจะพาดูรายละเอียดนะคะ ทั้งภายในแล้วก็ภายนอกค่ะตามแหม่มมาเลยค่ะ สำหรับรถคันนี้นะคะ ลูกค้าก็จะเป็นบอดี้สีดำนะคะ นี่เลยนะคะ ออกแบบมาในโฉมนะปัจจุบันนะคะ ลูกค้าสวยมากๆเลยติดสเกิร์ตมาให้ด้วยเรียบร้อยนะคะ ลูกค้า ในส่วนของไฟค่ะเดี๋ยวเรามาดูไฟก่อนเลยนะคะ ไฟก็จะเป็นไฟ multi-reflector นะคะ รถคันนี้ค่ะไม่เคยเกิดอุบัติเหตุนะคะ ชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะคะ ออกได้ทุกอาชีพค่ะลูกค้าขอให้คุณมีอาชีพที่ชัดเจนนะคะ ตรวจสอบได้เลยนะคะ ในส่วนของยางค่ะ เดี๋ยวแหม่มซูมให้ดูเลย ยางนะคะ ยางก็จะได้ยางปีใหม่นะลูกค้า แม็กนี่จากโรงงานเลยนะคะ รถสวยมากๆเลยค่ะ เป็นสีดำดุมีคันเดียวเข้ามาแค่คันเดียวเท่านั้นนะคะ ลูกค้า ในส่วนของนี่เลยนะคะ ที่จับนะคะก็เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ ลูกค้ารถนี่แบบบอกเลยว่าเงาแวบเลยนะ และยังไม่พอลูกค้าติดฟิล์มมาให้อีกด้วยนะคะ รถสวยมากๆเลยใครที่อยากได้อยากจองนะคะ ก็สามารถจองได้แค่ 1,000 บาทนะคะ หรือนะคะจะเข้ามาดูรถตัวจริงสามารถ test ได้ด้วยนะคะ ลูกค้าสำหรับไฟค่ะ ไฟก็จะเป็น LED ค่ะ มาพร้อมกับไฟทับทิมไลท์ยังไม่พอค่ะ มีลูกค้ามีเซ็นเซอร์มาให้อีก 2 จุดด้วยนะคะ ลูกค้ารถสวยมากๆเลย เดี๋ยวเราเข้าไปดูภายในกันก่อนดีกว่าค่ะ ลูกค้าตามมาเลยค่ะ สำหรับภายในนะคะนี่เลยจะเป็นระบบ central lock นะคะลูกค้าเป็นเขาเรียกว่าอะไรนี่เลยคอนโซลสีแดงตัดกับสีดำเลยนะคะลูกค้าเป็นปุ่ม Engine Start นะคะและพวงมาลัยจะเป็นพวงมาลัย Multi Function ค่ะลูกค้าจอพร้อมนะคะลูกค้าและเป็นเกียร์ออโต้เลยเบาะนี่มาบอกเลย อันนี้เป็นเจ้าของคนเดิมนะทำเบาะมาเป็นสีแดงแรงฤทธิ์เลยนะคะลูกค้ารถสวยมากๆภายในค่อนข้างที่สปอร์ตดูหรูนะคะลูกค้าและนะคะนั่งสบายนะคะเป็นเบาะไฟฟ้าด้วยนะคะ เดี๋ยวแหม่มจะพาดูรายละเอียดค่ะสำหรับนะคะผู้โดยสารกันค่ะ สำหรับผู้โดยสารนะคะ ลูกค้าก็จะเป็นระบบ central lock เหมือนกันเลยนะคะ สีแดงนะคะ ตัดกับคอนโซลสีดำนะคะ ลูกค้าเบาะนะคะ ลูกค้าภายในของเขาเป็นสีแดงนะคะ ลูกค้าบอกเลยว่าสวยมากๆและนั่งก็แบบที่นั่งก็แบบจะบอกเลยมันไม่อึดอัดอะค่ะมันนั่งได้นะคะออกแบบมันในทรงสปอร์ตแล้วก็รถสวยมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูค่ะในส่วนของที่เก็บสัมภาระกันบ้างค่ะ เรามาดูกันนะคะลูกค้าในส่วนของนะคะที่เก็บสัมภาระรถคันนี้นะมาบอกเลยว่าค่อนข้างที่จะกว้างกว้างมากๆเลยดีกว่าค่ะนี่เลยไม่ว่าจะเป็นน็อตของเขาทุกตัวค่ะยังอยู่ในสภาพเดิมๆนะคะยังไม่ผ่านการใช้งานนะคะและมีที่รองถาดมาให้เราด้วยนะคะลูกค้ารถคันนี้ใครได้ไปคุ้มมากๆนะคะลูกค้าสามารถมา test ได้ทุกคันเลยนะคะนี่เลยค่ะยางอะไหล่ยังอยู่ครบนะคะนี่เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูค่ะในส่วนของห้องเครื่องกันบ้างค่ะ เรามาดูค่ะลูกค้าในส่วนของห้องเครื่องกันบ้างนะคะห้องเครื่องยนต์คันนี้นะมาบอกเลยเครื่องยนต์ของเขาแห้งสนิทนะคะคานทั้งสองข้างก็อยู่ในสภาพเดิมๆนะคะลูกค้าเครื่องยนต์ของเขานะคะมาบอกเลยไม่มีการชนหนักของโครงสร้างนะคะลูกค้าพลิกคว่ำจมน้ำนะเครื่องยนต์นี้แบบมาบอกเลยว่ารถนะคะสภาพใหม่เหมือนป้ายแดงเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นน็อตทุกตัวของเขาเนี่ยนะคะลูกค้าก็ยังอยู่ในสภาพเดิมๆนะยังไม่เคยไขเลยนะคะลูกค้า สำหรับนะคะคลิปนี้เป็นอย่างไรกันบ้างคะลูกค้า ถ้าลูกค้าท่านใดนะคะสนใจก็สามารถติดต่อมาได้ค่ะที่เบอร์แหม่มโดยตรงเลยเบอร์แหม่มค่ะ080ค่ะ403ค่ะ0163นะคะลูกค้าหรือจะมาพบกับแหม่มได้ค่ะที่บริษัทเพชรยนต์นะคะสำนักงานใหญ่ค่ะที่เสรีไทย68นะคะลูกค้าสำหรับเจ้า Honda Civic 1.8e ปี 2018 ไมล์ 94,000 ราคาอยู่ที่ 619,000 บาทค่ะออกได้ทุกอาชีพค่ะขอให้คุณมีอาชีพที่ชัดเจนตรวจสอบได้นะคะสำหรับวันนี้นะคะใครที่ชอบคลิปนี้นะคะลูกค้าช่วยกดไลค์ค่ะกดแชร์กด Subscribe ให้แหม่มด้วยนะคะสำหรับวันนี้แหม่มต้องขอตัวลาไปก่อนเลยสวัสดีค่ะ